สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพามาตามครับแนวทางของปู่578เด้อครับพี่น้องครับงวดวันที่1เมษายน 2565ครับ กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับปู่เพิ่นให้มาเลยเด้อครับผมครับปู่เพิ่นอนุญาตให้ทายแล้วครับ จะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะครับ วังปู่เพิ่นสร้างศาลาเนาะครับเนาะที่พักสำหรับหาญาติโยมนะครับอยากมาทำบุญครับแล้วก็ กุฏนะครับที่ปู่เพิ่นสร้างครับไปเบิ่งไปนำกันจังเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตปู่ละครับปู่เพิ่นว่าให้ทายได้เนาะครับเนาะครับแล้วก็ปู่เพิ่นให้แนวทางมาเลยเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับงวดวันที่1เมษายน 2565ครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ ปู่ย้ำว่าอย่าพลาดงวดนี้พี่น้องครับจังไดจังไปเบิงแนวทางเบิงตัวเลขนำกันครับ นี่ครับผมครับพามาเบิงนี่ครับปู่เพิ่นกำลังสร้างนี่ครับ อันนี้จะเป็นศาลาเนาะครับเนาะที่พักเนาะครับเนาะเพื่อ ญาติโยมปู่เพิ่นว่าครับหามาทำบุญนะครับเนาะ ปู่จะสร้างว่าอาจจะเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำครับผม ครับ ก็สร้างกะได้หลายเลยพี่น้องนี่แหละครับ ท่านผู้ชม ครับ จังไปเบิงจังไปชมตัวเลขนำกันพี่น้อง นี่ครับ แล้วปู่เพิ่นก็สร้างกุฏิอีกกุฏหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนช่วงเที่ยงเที่ยงครับ สร้างเพิ่นกา อาจจะพักเที่ยงนี่แหละพี่น้องบริเวณนะครับเนาะครับภายในวัดปู่578ครับอันนี้ปู่เพิ่นจะสร้างเป็นครับ ที่พักสำหรับญาติโยมหาอยากมาทำบุญ นะครับเนาะ ครับ ปู่ว่าครับผมแบบเป็นทรงโมเดิร์นโมเดิร์นเด้อพี่น้อง ครับ นี่ครับผม กามากับช่อง คนชอบหวยนะครับแอด
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับแอดมินแม่หมูครับผมครับ
ค่ะ
มาตามนำกันเนาะครับแม่หมู
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็น
ปู่กำลังสร้าง
กำลังสั่งปูกำลังสั่ง
ค่ะ สร้าง
นี่นะครับอันนี้เป็น
ที่พักสำหรับญาติโยมค่ะ
แมนวังพักหาญาติโยมมาทำบุญ
ค่ะ
วังนี้จะเป็นที่พัก แล้วก็ปูมิสั่ง กุดอีกกุดหนึ่ง
แม่นค่ะ
นะครับพี่น้องอันนี้ก็กำลังกอนะครับเนาะใส่หลังคาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
นี่ครับผมกำลังกอ
เพิ่นว่าสองห้องนอน สองห้อง
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำค่ะ
ครับ
สำหรับญาติโยมเนาะค่ะที่จะมาทำบุญปู่ว่ามันจังบ่
ไก่ไงอยู่ได้พี่น้องครับกับพอดีครับ
ค่ะว่าซั่น
หาญาติโยมผมมีวังพักปูเพิ่นว่าจะได้มาพักเนาะครับผม
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
แล้วก็ ปูก็มีสั่ง
สร้างกุฏิอีกหลังหนึ่งเพื่อให้พระ
กุฏิอีกหลังหนึ่งเด้อครับ ครับ
ได้มาพักอาศัยเพิ่นว่าไปพักอยู่โรงครัวมัน
ครับผม
เสียงดังว่าซั่นปู่ว่าเนาะค่ะ
ปูเพิ่นก็มาปลูกมาสร้างนี่แหละพี่น้องครับแล้วก็ปูเพิ่นก็ให้ แนวทางงวดนี้
แมนค่ะ เด็ดเด็ด
เด็ดเด็ดปูคนแห่งมาแล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องกับตัวไหนจังถาเบิ้งน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่า ก็จะลงให้เลยละครับผมกับแอดมินแม่หมูช่องคนชอบหวย
ค่ะ ค่ะ คนชอบหวยค่ะ
คนชอบหวยได้พี่น้อง
ฝากเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ตอนนี้ตัวเลขก็อยู่ในมือบ่าวเฒ่าแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ละให้เบิ่งอยู่นะคะ เพราะว่าจะให้
อ่า
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สิ่งที่ปู่สิเฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจริงทำจริงเนาะค่ะ
อ่า ครับเพชรจริงทำจริงสร้างจริงครับปูเพิ่นนี่แหละครับ
ค่ะ
เพิ่นก็สร้างมี กุฏิกับ อันนี้จะเป็นที่พักสำหรับญาติโยมนะครับเนาะครับ
ค่ะ
หาญาติโยมมาทำบุญก็จะได้มีวังพักวังเศร้าปูวา นะครับพี่น้องอันนี้กับบริเวณในวัดเด้อครับผมนี่ครับ
ค่ะ
ปูเพิ่นว่าอนุญาตให้ท้ายแหละครับผม
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ
ก็ห้องใหญ่อยู่เนาะค่ะ
ครับ งวดนี้ปูเพิ่นว่าจังใดก่อแอดมินแม่หมูเพิ่นย้ำว่า บนล่างนี่เม็ดเดียว
แมนค่ะ
อ่า
รับรองเลยว่า
ครับ
บ่พลาดงวดนี้
บ่พลาด
ค่ะ
อ่าครับผม
ปู่ก็ได้เขียนให้แล้วเนาะค่ะ
ปูเขียนให้มาแล้วครับผมครับเข้าไปคุยกับปูมาแล้วครับปูก็เขียนตัวเลขมาให้บ่าวเฒ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็ปู่อนุญาตให้ทายถ้ำได้เนาะค่ะ
อ่าครับ
ให้ใส่ชื่อปู่578คือเก่าค่ะ
ปูว่าให้ใส่ซื้อหายปูหา78คือเก่าครับท่านผู้ชมพี่น้องครับแต่ว่าครับปูว่ายังท่านได้คุยได้อพี่น้องครับให้ไปทายเขียนตัวเลขแล้วไปทายเอาปูว่าอนุญาตให้ทาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ใส่ซื้อ ปู่578คือเก่าครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ ภายอยู่บริเวณในวัดเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่แหละครับปูกำลังสั่งนะครับเนาะอันนี้เป็นที่พักปูว่า
สำหรับญาติโยมค่ะ
สำหรับญาติโยมหามาทำบุญสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็จะมีกุฏ
ค่ะ
ปูสร้างกุฏอีกกุฏหนึ่งครับผมครับ
ไปสำหรับพระ
ไว้สำหรับพระเนาะครับเนาะครับเป็นกุฏิครับปูสร้างไว้อีกกุฏหนึ่งครับผมครับ
ค่ะ
เอาไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกุฏินะครับ
ติพระ
ปูเพิ่นว่านี่เป็นกุฏิครับผม ครับ ไอ้ที่บ่าวเฒ่าทายมาที่ผ่านมาครับจะเป็นที่พักสำหรับญาติโยมหาอยากมาทำบุญ ครับนี่เป็นสร้างเพิ่นกับกำลังเทมื้อนี้ครับผม นี่ครับเพิ่นกำลังเทสร้างเพิ่นกับพักช่วงบ่ายอยู่ครับพี่น้อง
เสาหกต้น
ครับอันนี้จะเป็นกุฏิพระครับผม
ค่ะ
ครับปูเพิ่นก็สร้างสองหลัง ครับ
หลังหนึงไว้สำหรับญาติโยมเนาะค่ะอีกหลังนึงหลังนี้ไว้ท่าพระเนาะค่ะ
เพิ่นกำลังเท
ผู้ที่เพิ่นมาทำบุญนำเนาะค่ะว่าบ่มีหม่องอยู่เพิ่นว่าอยู่โรงครัวมันอาจจะเสียงดังเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
เพิ่นก็เลย
นี่แหละครับปูเพิ่นกับปลูกกระสางเนาะครับที่พักสำหรับญาติโยมครับกุฏิพระครับผม ครับอันนี้ก็เป็นกุฏิหลังนี้เป็นกุฏิครับผม เนาะครับ ถ้าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องบ่ว่ากันเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวจะได้พาไปเบิ่งแนวทางพาไปเบิ่งตัวเลขที่ปู่เพิ่นเขียนให้บ่าวเฒ่าปู่เพิ่นเขียนให้กับมือเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับตัวใดยังไปเบิ่งน้ำกัน ครับ แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ บนครับปูให้วิ่งเก้าตัวเดียว กับ ปูให้มา9009ตัวเดียวเท่านั้นครับ ปูกระยำวาครับ เน้นๆให้เลยนะครับล่างครับล่างวิ่งหากับเก้า สองตัวครับจับคู่ครับ หาเก้า ตัวเดียวเท่านั้นครับผมเก้าหาปูว่าให้ติดกับไปแต่ว่าปูเน้นที่กี่หาเก้านะครับ
ค่ะ
ครับนี่แหละครับ
ตัวเดียวหางเดียวเนาะค่ะ
ตัวเดียว นะครับเนาะครับ กลับมาแล้วเด้อครับปูให้มาแล้วครับปู่578ครับ นี่แหละพี่น้องแคปเอาครับผม บนตัวเดียวเน้นๆ วิ่งเก้าตัวเดียวครับสายออกกำลังกายครับ9009ปูยำบา เนาะครับแอดมินแม่หมูปูยำบา3ตัวครับลักลอย
ค่ะ
ครับปูจะให้มาอีกที่หนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะอีกบ่โดนค่ะ
สำหรับ ลักลอยอีกบ่โดนครับถ้าลักลอยจะได้3ตัว
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศนะครับเนาะภายในบริเวณ วัดนะครับเนาะนี่กุฏนี่เป็นกุฏปูว่าจะสร้างกุฏิครับ ที่บ่าวเฒ่าไปถ่ายมาที่แรกเป็นที่พัก ปูว่าเฮ็ดที่พักไว้ให้ญาติโยมนำครับหามาเพิ่นบ่มีที่อยู่ที่เช่า
พักญาติโยม
ครับ
ค่ะ
นะครับเนาะครับปู่578ก็ให้มาแล้ว
ค่ะ
ครับ เอาเบิ่งตัวเลขอีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บนวิ่ง9นะครับเนาะ
ค่ะ
9009ตัวเดียวเท่านั้น ล่างวิ่ง5วิ่งหากับเก้าเด้อพี่น้องครับปูเน้นให้ที่หาเก้าปูว่าจัดหาเก้าจัดเน้นๆหนักๆเก้าหากระติดกันไว้น้ำครับผมครับ นี่ครับผมครับ ปูเขียนให้กับมือเด้อครับพี่น้องครับก็ได้ไปกราบปูมาแล้วครับ ครับปูก็บอกว่า ครับไปไทย ปูอนุญาตให้ไทยนะครับผมครับ พิจารณาเบิ่งครับผมคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผมขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกท่านครับเอาบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ